พระธาตุเรณูนคร
อันนี้โบสถ์ใช่ไหม
พระในพื้นที่ก็ สี่ร้อยห้าสิบ ปู่กองพัน ปู่สวงนอกพื้นที่ก็ สามร้อยห้าสิบ ถ้าปู่สวงในพื้นที่ผมก็เรียก สี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ไปสามนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นไม่ใช่เขาเรียกตรี
ไปเลยนะครับ ตรีเออใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรี
ตรีคทาจักสัง
ตรีศูนย์เออ
ใช่ใช่ใช่ตรีศูนย์
ท้าวเวสสุวรรณอืม
อ่า
เออ
เวสสุวรรณมีนะครับวิศวรรณหลวงปู่สวงมีนะครับ เวสสุวรรณพระสุทัศน์เวสสุวรรณหลวงปู่สวงนะครับมีนะครับ
ใหม่ระเบิดหนึ่ง
เราไปคุณวิญญาณนะ เอาล่วงรางปืน ครับจะเป็นรางปืนข้างหลังสายเหนียวครับ
รางปืนใช่ไหมรางปืน
ของมันจะมีสายเหนียวกับสายเมตตาครับเล่นแบบไหน
ไอ้เขา
สายเมตตา
เอาสายเมตตาแล้วมันจังร่ำรวย
อ่าสายเหนียวเงินไม่เข้านะครับผมบอกก่อน
ใช่ค่ะสายเมตตาถึงเงินเขา
อ่าสายเหนียวพวกตะกรุดพวกเงินจะไม่เข้าครับ
พอก็บอกเอาเงินเด็กสับ
อ่าสายสายสายเฮงเฮงสายเมตตาเนี่ยเงินจะเข้า
มันมีสายไอ้ถึงหวยถึงยังหวะเลย
คือคนก็สายเล่นสายโชคลาภเล่นสายไอ้บนนี้ละ
สายโชคลาภเหรอคะ
ก็สายโชคลาภ
อุ้ย
พวกค้าขายการเงินเนี่ยเล่นสายโชคลาภ
สายเหนียวเหมาะสำหรับนักเลง
อันนี้เขาบ่ได้อันนี้รวม
สายเหนียวมันหาเงินไม่ได้ครับจะเป็นนักเลงใช่ครับ
หาเงินไม่ได้ใช่หาได้ก็เสียหมด
ไม่เชื่อลองดูเลยผมแฝงห้อยไม่ได้ไอ้เหนียวเนี่ยเล่นทุกอย่างผมจะรู้ไงของโชคลาภพวกกุมารเนี่ยพวกกุสวงเนี่ย
ประมาณไม่เกิด
อ่าหลวงพ่อรวยเนี่ย
มาต้องล้วง ต้องล้วง
ควักทรัพย์ควักทรัพย์
รวยห้อยได้เลย ครับกวักทรัพย์เลยมีกรอบอย่างดีนอนอยู่เปรครับ
อืม
น้องรวยเงิน น้องรวยเงินดวงตกดวงดีครับใส่เวสสุวรรณใส่พญาครุฑ
โอ้มีเราไม่สบายมี
อ่าใส่พญาครุฑใส่พญาครุฑ
ท้าวเวสสุวรรณ
ความรู้สึกว่า
อันนี้คืออะไร
อ่าหนุมานอมจันทร์
ลาบ
เหนียวเหนียวพวกนี้เหนียว แคล้วคลาดเหนียวมันไม่ได้แคล้วคลาดมันจะไม่ได้
นี่กุมารทองนี่
แคล้วคลาดจะไม่เห็นผมบอกก่อนสายแคล้วคลาดมันคลาดไป
นี่เอาหาสายแห้งสายแห้งอันนี้เลย
อ่า เอาเอา อันนี้พร้อมไข่ครับเนี่ย ไม่ได้แปลงร่างพร้อมไข่ บูชา ให้บูชาพร้อมไข่ เรื่องแสงครับส่องเข้าไปเรื่องแสง ผมก็จับไอ้เกียร์ของ
อันนี้ลอยก็น่าจะ
ร้อยห้าพี่ให้ผมต้องดูเป็นหัวเลยหายากหัวนี่ผมให้ผมเลยแล้ว